สวัสดีค่ะพี่พี่เพื่อนๆค่ะ ยายจ่อยขึ้นมาค้นสมบัตินะคะ สมบัติของยายจ่อยอยู่บนบนหลังคานะคะบนหลังคา สมบัติเยอะมากมาย ไม่มีอะไรเลย นี่ ของยายจ่อย เห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นไหมสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อันนี้มีอะไร นี่ ฮัลโหล สวัสดีค่ะนะคะ อันนี้คือยายจอย อ่า นี่นะคะ นี่ปัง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  คือยายจอยสะสมไว้เยอะมากนะคะยายจอยสะสมของพวกเนี้ย อ่ะยายจอยเวลายายจอยกลับไทยใช่ไหมคะ เวลายายจอยกลับไทยยายจอยจะเอาไปแจก เอาไปให้เด็กเอ่อที่โรงเรียนนะคะ โรงเรียนอนุบาลใช่ไหม อนุบาลเด็กเล็กนะคะ เนี่ย แวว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  ซึ่งยายจอยไม่ได้ซื้อนะคะยายจอยไม่ได้ซื้อยายจอยก็เก็บสติกเกอร์เนาะ สติกเกอร์เนี่ยดูดิ ดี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 นะคะยายจอยเก็บสติกเกอร์แล้วยายจอยก็ไปแลกเอามาของฟรีค่ะ นะคะ เพียงแค่เราสะสมสติกเกอร์เท่านั้นนะคะ แล้วยายจอยก็เลยเออ สะสมไว้ใช่ไหม อ่ะฮะ เนี่ยเห็นไหม น่ารักไหมล่ะ นะ แล้วยายจ่อยก็จะเอาไปแจกเด็กอนุบาลตามโรงเรียนใช่ไหมคะเนี่ยยายจ่อยสะสมไว้เยอะมาก เวลายายจ่อยกลับบ้านเนี้ยกลับเมืองไทยใช่ไหมยายจ่อยก็เอาไปนะคะ เอาไปให้เขา เอาไปแจกเด็กอนุบาลนะคะ ชอบ ส่วนอันนี้ของลูกชายนะ ซื้อไว้ให้หลานนะคะ หลานชายนะคะ ซื้อไว้ให้น้องรัชนนท์ที่จริงเรามีอีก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 คันหนึ่งนะ มีอีกคันหนึ่งนะคะ เนี่ย คือของอะ ของอะตุ๊กตาทั้งนั้นเลยเป็นกองกองดูนะอุ้ยเดี๋ยวจะกดให้ดู เนี่ย คือตุ๊กตาทั้งนั้นนะคะ กองเนี้ยของเล่นเด็กทั้งนั้นนะ อันนี้เลยคือมันเป็นอะไรกับยายจอยใช่ไหมคะ ยายจอยเนาะซึ่งก็เป็นยายจอยเนี่ยดูดิน่ารักไหมล่ะเนี่ย นะ เออแต่ยายจอยชอบเออชอบตัวนี้นะคะ น้องผีเสื้อ น้องผีเสื้อเป่าเป่าเป่านะคะเนี่ยยายจอยเอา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 ไว้ให้เด็กนะคะ ดูสิยิ้มแย้มแจ่มใสโอเคคลิปนี้ยายจอยไม่มีอะไรละค่ะแค่ขึ้นมาค้นของแล้วก็มาเจอเอ่อตุ๊กตาตัวน้อยๆแบบนี้นะคะโอเคคลิปนี้ยายจอยขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ อ่าฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ยายจอยด้วยเนาะพี่น้องขานะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายนะคะ